บทความทั้งหมดที่ผมได้เขียนไปถึงคุณชูวิทย์เกี่ยวกับคลอรีนไดออกไซด์หรือ CD-S ที่ผมแนะนำไปให้คุณชูวิทย์รักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งตับ หรือว่าการรักษาด้วยกลวิธีอย่างอื่น ขอให้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ฝากเอาไปแชร์ แล้วก็ให้ถึงคุณชูวิทย์ได้ทราบด้วยครับ ผมได้พิมพ์ข้อความว่าในสื่อสัมภาษณ์ว่าคุณชูวิทย์หมอบอกเวลาเหลืออีกไม่กี่เดือน ผมก็เชื่อว่าคุณชูวิทย์มีอายุยืนยาวหลายปี ถ้าไม่ไปทำการรักษาคีโม บางคนทำการคีโมก็น็อกเสียชีวิต ถ้าทนอยู่ได้ ก็การรักษาด้วยคีโม อาจจะรักษาด้วยไม่หมดมากนัก มะเร็งอาจจะหายไปไม่หมด ผมก็กล่าวว่าองค์กร WHO ปิดบังข้อมูล ซึ่งมีผลลบระยะยาวจนปลูกฝังไปสู่การแพทย์ทุกองค์กร ในบทความผมก็ได้ถามว่าทางโรงพยาบาลที่คุณชูวิทย์ไปรักษาเขาเคยแนะนำเสนอ CD-S หรือว่าคลอรีนไดออกไซด์หรือเรียกว่าสารฟอกขาวหรือเปล่า แต่ในทางโรงพยาบาลที่สหรัฐก็ได้อนุมัติให้สิ่งเหล่านี้รักษาทุกสารพัดโรคต่างๆ อันนี้ที่ผมได้แนะนำให้กับคุณชูวิทย์ ผมแนะนำต่อไปว่าถ้าเอาเรื่องสารบอแรกไปโพสต์ทาง Google Facebook Instagram YouTube TikTok ไม่ว่าจะเป็น CD-S คลอรีนไดออกไซด์หรือว่าเป็นสมุนไพรอะไรก็ดี ก็จะถูกระงับการใช้งานอย่างถาวรซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็กีดกั้นความจริงในเรื่องยารักษา เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันทางการค้ายาระดับโลก และแนะนำต่อไปว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณชูวิทย์จึงอยากให้เข้าไปดูในรายละเอียดเป็นลิงก์ Instagram ที่ส่งเข้าไปใน Messenger เพื่อเป็นประโยชน์แก่ครอบครัว และใน layer นี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำไปทั้งหมดทั้งมวลให้กับคุณชูวิทย์ได้ทราบ พร้อมแปะลิงก์ทั้งหมด 3 ลิงก์ และแนะนำต่อไปว่าวิธีการรักษาอีกทางหนึ่งก็คือตำรับยาสมุนไพรสะเดา มีรสขมฝาดมากมายรักษามะเร็งที่มีสีเขียวและมีสีม่วงเบต้าแคโรทีน และระยะเวลาในการรักษากี่วันตามอาการให้คุณชูวิทย์ได้ทราบอีกด้านหนึ่ง ก็ว่าการเขียนบทความของผมจะไปไม่ถึงคุณชูวิทย์เลยส่งข้อความทางแชทอินสตาแกรมของคุณตะ ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณชูวิทย์ให้ทราบ ทั้งนี้เจตนาของผมต้องการให้คุณชูวิทย์อยู่ต่อมีอายุที่ยืนยาวเพื่อแฉพฤติกรรมกับคนที่ไม่ประสงค์ไม่หวังดีต่อประเทศชาติ และให้คุณชูวิทย์มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ และขอบารมีทุกอย่างที่คุณชูวิทย์ได้ทำมาทั้งหมดปกป้องรักษาตนเองให้รอดพ้นจากความอันตรายทั้งปวง